ปุ๊บนี่ค่ะ ไข่ระเบิดไข่ระเบิดที่เขาบอก สวัสดีค่ะวันนี้คุณย่าจะมาชวนทำอาลัวค่ะ อาลัวทุเรียน เอ่อ จะเป็นเปลือกข้างนอกเป็นเป็น ผสมเป็นทุเรียนนะคะข้างในก็จะเป็นไข่เค็มค่ะเขาก็ชื่ออาลัวทุเรียนไข่เค็มที่จริงย่ามีสองสูตรอันนี้เอาสูตรแรกก่อนที่เขาดังๆแม่อะไรต่อแม่อะไรที่เขาดังอะค่ะ สูตรอันนี้สูตรแรกย่าฝากกดติดตามไว้นะคะย่ามีสูตรสองอันนี้ไข่ค่ะย่าเอามาผ่าเป็นสี่ชิ้นนะคะไข่หนึ่งฟองไข่เค็มไข่เค็มยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ย่าก็มาผ่าแล้วก็อบอบให้ไข่เขาสุกก่อนเลยค่ะขั้นแรก อบ แปดถึงสิบนาทีแล้วแต่ไฟใครแรงนะคะนี่นะคะ เพื่อนใช้เตาอบใหญ่ก็ได้นะคะเตาอบเล็กแล้วก็ย่าใช้ไฟแรงสุดเลยสองร้อยห้าสิบ ใช้แค่แปดน่าจะแปดนาทีย่าตั้งเผื่อเพราะเตาเขายังไม่ร้อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอบนานไม่ได้นะคะน้ำมันไข่เขาไหลออกมาความมันจะเสียไปนะคะหรือว่าถ้าไม่งั้นเพื่อนๆขี้เกียจเฝ้าก็นึ่งค่ะนึ่งแต่ว่าถ้าอบจะหอมกว่านึ่งนะคะ ส่วนระหว่างระหว่างที่ก่อนที่เราจะจะรอไข่สุกนะคะเราก็จะมาเตรียมตัวขนมก่อนนะคะ ไอ้ แป้งใช้แป้งอเนกประสงค์หรือว่าแป้งเค้กก็ได้นะคะแล้วก็แป้งเท้าเยม่อมนิดนึงเพิ่มความเหนียวค่ะแล้วก็ย่าใช้เนื้อทุเรียนแท้นะคะ ทุเรียนเนี้ยย่าใช้เป็นทุเรียนสุกงอมนะคะแล้วก็ย่าเก็บใส่ฟรีซไว้จะใช้จะทำเมื่อไหร่ก็เอาออกออกมาใช้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อทุเรียนบดอย่างเงี้ยค่ะ เป็นชะนีไข่บดค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็กะทิ ส่วนเพิ่มสีสันนะคะย่าใช้สีขาว ย่าใช้สีขาวที่เป็นตัวท้องทุเรียนเขานะคะและอันนี้เป็นสีเหลืองมะนาว ย่าใช้สองสีปกติจะเหลืองไข่ด้วยเหลืองมะนาวด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้มันเป็นเนื้อทุเรียนเขาเรียกอะไรอะ ทุเรียนชะนีไข่ย่าก็เลยใช้สีเหลืองมะนาวถ้าเป็นทุเรียนหมอนทองย่าก็จะใช้สีเหลืองไข่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ย่าใช้ทุเรียนสดถ้าเกิดทุเรียนหมดหรือว่าเพื่อนๆหาไม่ได้นะคะ หมดฤดูทุเรียนเพื่อนก็ใช้ เป็นทุเรียนนี้ได้ค่ะทุเรียนผง แต่มันจะหอมสู้ทุเรียนสดนี้ไม่ได้นะคะทุเรียนผงเราไว้ใช้แก้ขัด อันนี้เขาก็ทำจากเนื้อทุเรียนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ว่าเขาจะใช้แบบทุเรียนไม่ค่อยงอมมันก็เลยไม่มีกลิ่นนะคะ เราก็ผสมแป้งเลยค่ะ นี่กะทิค่ะย่าใช้กะทิล้วนนะคะไม่ใช้นมแล้วก็อันนี้แป้ง แป้งที่ย่าบอกอะแป้งเค้กก็ได้แป้ง อเนกประสงค์ก็ได้แต่อันนี้ย่าใช้แป้งอเนกประสงค์ค่ะ ค่ะแป้งเท้าเทลงไปเลยค่ะ เพิ่มน้ำตาลลงไปเลยค่ะ ถ้าเราทำอาลัวที่มันเป็นไส้เผือกไส้มันม่วงนะคะเพื่อนๆก็ต้องใช้กะทิ อบควันเทียนนะคะ แต่ถ้าเราทำอาลัวทุเรียนเนี่ยเราไม่ต้องใช้กะทิอบควันเทียนเพราะเดี๋ยวเขามีกลิ่นทุเรียน เป็นตัวเขาอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวน้ำตาลเขาละลายก็จะ อันนี้กว่านี้นะคะอ่ะเราเทใส่กระทะเลยค่ะเดี๋ยวเราไปกวนกัน ทุเรียนเราก็ใส่เลยนะคะเขาจะได้สุกไปพร้อมกันจะได้ ไอความร้อนไปพร้อมกัน ผสมแป้งให้เข้ากันก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเอาไปกวน อ่ะ ไข่เราได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ไข่เราสุกแล้วค่ะไม่ให้ไม่ไม่สุกมากกว่านี้นะคะเดี๋ยวน้ำมันไข่ออกหมด เหมือนเรานวดแป้งอะค่ะ ย่ากวนด้วยไฟอ่อนนะคะ อ่อน อ่อนแบบสัก ยี่ถ้าพูดถึงร้อยเปอร์เซ็นต์อ่อนสักประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เราก็กวนเขาจนกว่าจะแห้งนะคะเดี๋ยวพอเขาแห้งปุ๊บเดี๋ยวเราตักแบ่งออกไว้เพื่อไว้เป็นสีขาวแล้วก็อันนี้เราก็จะผสมสีเหลือง นี่นะคะเขาเริ่มร่อนแล้วนะคะไม่ติดกระทะแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวย่าก็จะแบ่งเขาออกนิดนึงเพื่อไปทำสีขาวนะคะ นี่ย่าจะตัดออกนิดนึงนะคะเดี๋ยวไปทำสีขาวค่ะ ใช้ไม่เยอะเพราะว่าเราแค่แปะท้องเขาแล้วเดี๋ยวเขาก็เอากลับมากวนใหม่แล้วส่วนอันนี้เดี๋ยวย่าปิดเตาก่อนเดี๋ยวไหม้แล้วก็ผสมสีค่ะ ย่าจะจุดเตาอีกครั้งนึงนะคะเพื่อให้ขนมเขา อ่าไฟอ่อนนะคะ ให้เขาแห้งเพราะว่าของเราเนี่ยปั้นด้วยมือเราไม่ใช้พิมพ์นะคะ เพื่อนๆอยากรู้ว่าเราจะเลิกตอนไหนใช่ไหมคะว่าเออเราก็เอามือจับเนี่ยเขาไม่ติดมือที่จริงใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าอาลัวเขาไม่กวนนาน เดี๋ยวเราก็จะตักอันนี้ออกแล้วก็เอาสีขาวเข้าไปผิงไฟใหม่ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเวลาเราปั้นนะเขาติดมือ ของเราก็ปั้นสดเราไม่ได้ไม่ได้ทามือด้วยน้ำมันไม่ได้ทามือด้วยอะไรเลยล้างมือให้สะอาดเช็ดมือให้แห้งก็ปั้นได้เลย มือต้องสะอาดมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราขนมเราจะบูด อันนี้ย่าย่าจับให้ดูนะไม่ติดมือมาแล้วนะคะแล้วเราก็เอาพักค่ะ ทีนี้เราก็ผสมสีขาวเราที่เราตักไว้เมื่อกี้นะคะอ่ะย่าปิดเตาใหม่อีกรอบนะคะเดี๋ยวขนมจะไหม้ เราก็เหยาะสีขาวลงไปสีขาวเจลอะค่ะ อุ้ยเยอะเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่าตักออก เนี่ยนะคะย่าถึงต้องชอบใช้ที่บีบถ้าไม่ใช้ที่บีบมันจะ มันจะเกินเลยอย่างเงี้ยค่ะ สีเหลืองอะเพื่อนๆใช้สีน้ำสีผงอะไรก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าสีขาวนะเขาไม่มีต้องเป็นสีเจลอย่างเดียว พอแล้วค่ะ ขนาดนี้พอแล้วค่ะ เขาเป็นขาวธรรมชาตินะคะถ้าเราจะผสมให้ขาวกว่านี้ก็ได้แต่ว่าทุเรียนนะเนื้อแท้เขาจริงๆในภูเขาจะไม่ขาวจั๊วะเราก็ต้องอิงธรรมชาติค่ะ ย่าจะปั้นด้วยมือนะคะกะด้วยมือไม่ใช้พิมพ์นะคะ ใช้แป้งประมาณ สิบสองกรัมถึงสิบห้ากรัมนะคะแต่ว่าย่าจะไม่ได้ชั่งทุกลูกนะคะเพราะว่าย่าจะปั้นด้วย ด้วยที่ย่าทำประจำแล้วก็เขาเรียกอะไรอะความชำนาญของย่านะคะนี่แค่นี้เองค่ะกำมานะคะ ปั้นให้เขาเป็นวงรีค่ะ ก็จะเป็นภูทุเรียนแล้วนิดนึง กดค่ะแปะค่ะ เห็นไหมเป็นเป็นทุเรียนแล้วไม่ต้องไปง้อพิมพ์ค่ะพิมพ์ขายให้ย่าไม่ได้ นี่ นี่ ไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้นะคะนี่ อย่างเงี้ย เราจะจะเอารูปทรงไหนก็ได้ค่ะนี่ เราก็ปั้นให้เขารีก่อนนะคะเห็นไหมสูตรที่ย่าทำเนี่ยไม่ติดมือเห็นไหม ไม่ติดมือปั้นง่ายสบายสบายเลยค่ะ ไม่ต้องไปใช้พิมพ์ พิมพ์กว่าเราจะอัดกว่าจะเคาะออกมา ส่วนไอ้สีขาวเราไม่ต้องไปเน้นนะคะว่าเขาใจเล็กใจใหญ่อะไรเพราะว่าของอะไรก็ช่างที่เป็นธรรมชาติเนี่ยนะคะให้เรานึกไว้ก่อนเลยว่านี่ค่ะสามที ของที่เป็นธรรมชาตินะคะเขาไม่ เขาไม่ได้กำหนดว่าต้องเล็กใหญ่มันไม่เท่ากันค่ะของที่เป็นธรรมชาติไม่เท่ากัน ของย่าไปทำขายได้เลยนะคะ รับรองอร่อย เป็นอาชีพได้เลยค่ะย่าก็ทำขายอยู่เดี๋ยวย่าจะเปิดรูปให้ดู เดี๋ยวปั้นเสร็จย่าเปิดรูปให้ดู สูตรย่าเนี่ยอบก็ได้ไม่อบก็ได้นะคะ เพราะว่าที่เขาอบอ่ะเขาทำแบบมันอ่อนนะคะอ่อนแล้วก็ต้องไปอบให้ให้ให้เขาแข็งเซ็ตตัว แต่ถ้าอบมันก็จะยืดอายุว่าความร้อนเขาเดินโดนมือเราแล้วอะไรแล้วเงี้ยของก็จะไม่เสียไม่บูดอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมง่าย ภูเราเล็กอะค่ะมันกระเกียบก็เลยใหญ่ไปถ้าเพื่อนๆทำก็เอาไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ นี่ค่ะ ลูกสุดท้ายนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็เอาไปอบกันนะคะ อบไฟอ่อนสุดเลยค่ะอบแค่ชื่อจริงเนี่ย เขาทานได้เลยนะคะสูตรย่าไม่ไม่ต้องอบแต่ว่าอบเพื่อฆ่าเชื้อแบบอาจจะสกปรกจากมือเราอะค่ะมือเราไปจับอของเราจะได้มีอายุยืนๆนะคะไม่เสียง่าย เสร็จแล้วนะคะเนี่ยได้ประมาณนี้หนึ่งสูตรแป้งหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมค่ะ ได้ประมาณนี้ เดี๋ยว ไส้นี้ที่ย่ายังไม่ได้สอนนะคะย่ามีสองสูตรแต่ว่า เดี๋ยวย่าอบเสร็จเนี่ยเดี๋ยวย่าจะมาผ่าให้ดูว่าไส้นี้หน้าตาเป็นยังไงไส้นี้หน้าตาเป็นยังไงอ่าเรามาอบกันเลยค่ะนี่นะคะย่าเปิดเตาทิ้งไว้แล้วก็ย่าจะทำให้ไฟอ่อนที่สุดเลยนะคะไฟแบบประมาณ ร้อยเดียวแปดสิบก็ได้ค่ะร้อยหนึ่งก็ได้นะคะแต่ว่าเตาแต่ละคนนะไฟไม่เท่ากันนะคะกำลังไฟหรือว่าขดลวดอะไรแต่ละยี่ห้อไม่เท่ากันเราต้องคอยสังเกตเพราะถ้าเราอบนานไปนะขนมเราก็จะแตกเหมือนกันเราอบแค่แบบฆ่าเชื้อนิดหน่อยอะค่ะเพราะว่าที่เขาอบบางคนที่เขาอบนะคะเพราะขนมเขาแฉะเขาอบให้มันให้มันแบบไม่แฉะไม่อะไรเงี้ยแต่ของเราอะไม่แฉะสูตรย่าไม่แฉะค่ะ นี่นะคะย่าอบแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวอบเสร็จแล้วเรามาดูกันค่ะ พอแล้วนะคะเพราะว่าของเรา อบแค่เอาไอความร้อนเฉยๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อ่าอาลัวย่า อาลัวย่ามีสองแบบนะคะ อันนี้เป็นแบบที่ที่ย่าทำขายอยู่นะคะ นี่อันนี้เป็นแบบที่ย่าทำขายอันนี้เป็นแบบที่ย่าทำให้ดูนะคะ แต่นี้ว่า แบบเนี้ยเดี๋ยวย่าจะสอนรอบหลังรอฉลองยอดติดมีคนติดตามครบ หนึ่งพัน ย่าก็จะทำเลยค่ะตอนนี้ห้าร้อยละลุ้นไป นี่นะคะเป็นแบบที่ย่าทำขาย ร้านกินกับย่าค่ะ เนี่ย นี่ผ่าออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะคะ นี่ย่าทำขายแล้วก็อันนี้เมื่อ สามสี่ วันที่แล้วนี้มีออเดอร์ไปไปไปเลี้ยงเจ้านาย นี่ย่าเขาเขาสั่งย่าทำย่าก็ทำเป็นกล่องแบบนี้ นี่ค่ะ เป็นกล่องแบบนี้ ย่าก็ทำสองอย่างเหมือนกันอันนี้เขาเอาไปไปเป็นของฝากให้เจ้านายค่ะ เขาเขาให้ย่าทำให้ นี่นี่ค่ะ ร้านกินกับย่าเห็นไหมคะ นี่ย่าใช้มือปั้นนะคะ ปั้นกับมือหมดทุกอันไม่มีบล็อกไม่มีพิมพ์ค่ะ นี่นะคะอ่าส่วนอันนี้เดี๋ยวย่าจะผ่าให้ดูนะคะ ว่าอ่า นี่ อันนี้ที่ย่าสอนทำนะคะ นี่ ปุ๊บนี่ค่ะ ไข่ระเบิดไข่ระเบิดที่เขาบอก นี่นะคะ ส่วนอันนี้ ย่ารอให้ครบ ให้มีคนติดตามครบ นี่ให้มีคนติดตามย่าครบหนึ่งพันย่าจะฉลองสอน นี่อาชีพย่าเลยนะคะเนี่ย อาชีพย่าเลยนะคะ ที่ย่าเอามาสอนนะคะ ไม่หวงค่ะ บอกทุกอย่างบอกเต็มๆทำตามกันได้เลย ถ้าทำแล้วไม่อร่อยท้าให้มายืนด่าหน้าบ้านได้เลยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะย่ารับรอง เพราะไม่งั้นเจ้านายเขาไม่มาสั่งย่าให้ทำให้ตลอดเลยค่ะ ขนาดย่าปิดร้านอยู่นะ ไม่ได้ทำเขาก็ขอร้องให้ทำให้หน่อย นี่นะคะ นี่ ลองทำย่าตามย่ากันดูนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ย่าฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามย่าให้ครบ หนึ่งพัน คนนะคะ ให้ หนึ่งพัน คนติดตาม ย่าจะสอนสูตรนี้ค่ะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ แต่สูตรเนี้ยที่เขาแพร่หลายกันอยู่แม่นู่นแม่นี่ที่ดังๆอะค่ะ แต่สูตรเนี้ย อ่าเจ้านายเขาต้องทานตลอดต้องมาสั่งที กล่องละสี่ร้อยห้าสิบบาทอะค่ะ สั่งย่าทิ้ง สามสิบสี่สิบ กล่องเขาก็ไปให้เจ้านายเขาต่ออีกทีนึง นี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามคุณย่าด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ครบ หนึ่งพัน คนติดตามค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ